ซีบีดมีทั้งหมด 7 ฟอง ตรงนี้มี 5 และในนั้นที่ฟักออกมาเป็นตัวอีก 2 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่องชินสตูดิโอนะครับ วันนี้ผมมีข่าวร้าย 2 เรื่องและข่าวดีอีก 1 เรื่องนะครับ ทุกคนอยากจะฟังอะไรก่อนครับ ข่าวดีใช่ไหมครับ ไม่เอาดีกว่าครับ ผมอยากจะให้ทุกคนฟังข่าวร้ายก่อนเฮ้ยไม่เอาดีกว่าครับ ให้ข่าวดีไปเลย อันดับแรก นั่นก็คือ ลูกของซีบีนะครับ เขาฟักแล้ว 2 ตัว จริงๆแล้วเขาเนี่ยมีไข่ 7 ตัวใช่ไหมครับ แล้วทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า 2 ตัวเนี่ย ผมจะมาบอกทำไม ประเด็นมันอยู่ที่ข่าวร้ายแหละครับ ข่าวร้ายนั่นก็คือ มีไข่ที่ไม่ฟักด้วยนะครับ และอีกข่าวร้ายหนึ่งนั่นก็คือ ซีบีนะครับเขาเครียดที่ ลูกของตัวเองเนี่ยไม่ฟักแล้วก็ถอนขนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูซีบีกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเคาะกรงให้สัญญาณเขาก่อนนะครับ นี่นะครับ ลูกของซีบีดจะเห็นนะครับว่า ท้องเขาเนี่ยนอนไม่ใช่น้องเขาป่วยนะครับ แต่น้องเขาเนี่ยอ้วน จนต้องนอนลงกับพื้นเลยนะครับ แล้วมาดูแม่ของเขากับพ่อเขากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะจับซีบีดมาให้ทุกคนดูเลย สาคูก็นอนขดหัวอยู่ตรงนั้นนะครับ ทุกคนครับมีแขกรับเชิญโดยที่ไม่ได้รับเชิญมานะครับ นั่นก็คืออาชานคนหล่อของบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาซีบีดออกมาเลยนะครับ ซีบีด ทุกคนครับซีบีดไม่ยอมให้จับนะครับ ตรงที่ท้องเขาและหลังเขานะครับ จะมีขนร่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้เลยปลายนิ้วผมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าสาคูมาบัง ซีบีดไม่ออกมานะครับ แต่คนที่อยากจะออกมานั่นก็คืออาชันคนหล่อของบ้านเลยนะครับอ่ะคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูไข่ของเขากันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ครับเป็นไข่ที่ผมส่องดูแล้วมันเป็นเหมือนก้อนดำๆอะครับ พอผมลองเสี่ยงดวงแกะดูนะครับ ก็ได้พบว่าเป็นลูกนกนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยตากล้องได้บอกผมว่าอาจจะตายโคมหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยเสี่ยงดวงแกะดู ผลก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นเนี่ยแหละครับ ผมไม่กล้าจับเลยครับ สองตัวที่แกะไปก่อนหน้านี้นะครับ เขาตายแล้วนะครับ เนื่องจากตายโคม โอเคนะครับ ตอนนี้อันชันไปบินเล่นเปลี่ยนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคช่างอันชันเถอะครับ เดี๋ยวเรามาส่องไข่กันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแกะไม่ถูกครับ เปิดโหมดไฟฉาย ตั้ง ผมได้ยินเสียงกันชัดนะครับ เดี๋ยวจะลอง ส่องไข่ฟองแรกกันเลยดีกว่านะครับ นั่นไงครับผมว่าละไม่น่าจะมีเชื้อ เห็นไหมครับไม่มีเส้นเลือดเลยนะครับต่อไปก็เป็นฟองที่สองครับ ฟองนี้ผมก็คิดอยู่สักพักหนึ่งนะครับว่าเขาก็น่าจะเป็นไข่ลมเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นไข่ออกสีขาวๆนะครับ อีกฟองหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าแล้วครับฟองนี้น่าจะตายโคม เพราะว่าสีเขาออกมืดๆนะครับไม่เหมือนสองฟองนี้นะครับต่อไปนะครับถึงขั้นตอนการแกะแล้วครับนี่ครับอุปกรณ์การแกะไม่เอาดีกว่าครับ แกะแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับน้องเขาไม่กระดุกกระดิกเลย ผมเห็นนก ตายต่อหน้าต่อตาไม่ไหวอะครับ ผมรู้สึกเศร้าแล้วก็เสียดายมากเลยนะครับ ทั้งเศร้าที่เขาตายแล้วก็เสียดายลูกนกนะครับ ถ้าเขาเนี่ยไม่ตายสามตัวนี้เนี่ยก็น่าจะได้ลืมตาดูโลกแล้วนะครับ แต่ก็ตายไปซะก่อน ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการแกะไข่ลมแล้วนะครับ ขอไข่ดาวนะครับ มาไข่ดาว โอ้ไข่ดาว นี่นะครับเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อแต่ว่าไปจะว่าไปแล้วนะครับ ทำไมไข่แดงเขาดูออกแข็งๆหน่อยครับ ผมเตรียมไม้มาแล้วนะครับ จิ้มดู จริงๆแล้ว ไข่แดงจะต้องเยิ้มออกมาสิครับแต่นี่ ไม่เยิ้มครับแล้วก็ <coughs> ได้กินเน่า อีกฟองหนึ่งเลยนะครับ ไข่ดาว ชิว ยี่ โอเคสองฟอง แต่ ไม่มีเส้นเลือดเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของไข่ซีบีดทั้ง 1 2 3 4 5 5 ฟองนะครับซีบีดมีทั้งหมด7ฟอง ตรงนี้มี5และในนั้นที่ฟักออกมาเป็นตัวอีก2นะครับ ผมว่าจะต้องถ่ายเสร็จแล้วนะครับเหม็นไข่มาก และผมอยากจะบอกว่า มีข่าวเกี่ยวกับใบตองและอัญชันด้วยนะครับนั่นก็คือ อยากจะให้ผมบอกไหมครับ5 4 3 2 1 0 โอเคทุกคนอยากฟังใช่ไหมครับนั่นก็คือ ใบตองออกไข่อีกแล้วนะครับหรือว่าผมเคยพูดไปแล้วนะครับ จะไม่เห็นได้ ครับ แต่ผมก็จะบอกไปก่อนนะครับ พูดเกี่ยวกับใบตองแล้วมาเลยนะอัญชัน อัญชัน จะมากินไข่เหรอ ทุกคนอยากจะรู้ไหมครับว่าไข่ตายโคมเนี่ยเกิดจากอะไร ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับโอ้ยอย่ามากัดหูสิอัญชัน ผมก็เลยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ได้พบว่าไข่ตาย พอสักทีเถอะอัญชัน ไข่ตายโคมนะครับเกิดจากสาเหตุที่ไข่ตายโคมนะครับเกิดจากอากาศตัวร้าย อากาศนะครับถ้าร้อนเกินไปหรือชื้นเกินไปก็จะทำให้ไข่ตายโคมแบบที่เห็นกันเลยนะครับ และสาเหตุของซีบีดนะครับที่ว่าร้อนเกินไปเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะครับเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยมีพายุเข้าหลายวันเลยนะครับผมว่าน่าจะเกิดจากช่วงนี้แหละครับทำให้ไข่เขาตายโคม แล้วผมก็ยังคิดอีกนะครับว่าซีบีดอาจจะเครียดหรือเปล่าครับที่ไข่ตัวเองไม่ฟักแล้วก็ถอนขนตัวเองนะครับคุณชันคิดไหม หอมแก้มด้วยแล้วตอนนี้นะครับมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอัญชันและใบตองกันเลยดีกว่านะครับ ผมเนี่ยเห็นว่าไข่ของซีบีดเนี่ยตายโคมผมก็กลัวที่ใบตองเนี่ยจะเสียใจเหมือนซีบีดนะครับที่ว่าลูกตัวเองเนี่ยจะไม่ฟักแล้วก็ถอนขนนะครับขนสวยๆของใบตองเนี่ยจะต้องห้ามถูกถอนครับผมก็เลยใช้วิธี เอาถัดไปทำไมอ่ะ ใช้วิธี นี่เลยนะครับหลอดไฟที่ช่วยทำให้เกิดความอบอุ่น ถ้าฝนตกตลอดทั้งวันนะครับผมก็จะเปิดไฟเลยนะครับตลอดทั้งวันเลยนะครับแต่ไม่ได้ใช้แค่หลอดเดียวนะครับผมจะใช้2หลอดเนี่ยสับเปลี่ยนกันเอานะครับเพื่อที่ไส้หลอดเนี่ยจะได้ไม่ต้องขาดนะครับ อัญชันไปร้องอยู่ด้านบนนู่นนะครับ อัญชันเลิกร้องได้แล้วเดี๋ยวเสียงมันเข้า เดี๋ยวมาดูไข่ของใบตองกันเลยดีกว่านะ ใบต ทุกคนเห็นไข่กันไหมครับ ทุกคนอาจจะเห็นแค่หนึ่งนะครับ แต่ผมเห็นสองใครเห็นสองก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับ ว่ามีสองฟอง เพราะว่าผมเห็นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าเขามีไข่กี่ฟองกันแน่ ใบตองขยับหน่อยนะ โอ้ จระเข้น้อยที่อยู่ในรังนก ใบตองขยับหน่อยนะ โอ๊ย เจ็บ ทุกคนครับ หลังจากผมเนี่ยต้องทนความเจ็บที่นิ้วนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นไข่ของใบตองทั้ง5ฟองนะครับ ถ้างั้นทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมเห็นไข่ฟองหนึ่งของใบตองเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ผมว่าน่าจะต้องฟักเป็นตัวแน่นอนเลยนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย